เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน Morbius ในจักรวาลของตัวร้ายนะฮะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ ของตัวร้ายมาเวลที่จะอยู่ฝั่งโซนี่นะฮะ รับบทโดยจาเร็ด เลโตนะครับ เจ้าของรางวัลออ สการ์นะครับ
You need a doctor? I am a doctor.
ฮึม
I should have died years ago. People all over the world have my disease.
นอกจากวีนอมแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวนี้แหละ มอ ร์เบียสที่จะมาเป็นตัวลุ้นนะครับว่าเป็น
To find a cure,
ไง
we have to push the boundaries, take the risks.
จะเป็นการเชื่อมโยงจักรวาลได้หรือไม่ไปดูกัน โอ้มนุษย์ค้างคาวเหรอ <laughs> เฮีย โว้แบทแมนเวอร์ชัน dark เว้ยโว้ย
Doctor Michael Morbius, you've been missing for two months.
When you're a stranger,
Then you were found on a container ship that washed up off of Long Island.
ต้องบอกว่าผมไม่ได้อ่านการ์ตูนนะ แต่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยตัวละครเนี่ย
When you're alone.
What did you do to yourself, Doctor?
I wish I knew.
อ่า สร้างโดยโซนี่นะครับผม ซึ่งทำเวนอมแล้วก็สไปเดอร์แมนภาคใหม่
Not exactly. I have increased strength and speed, and some form of bat radar.
อืม โว้
What else can I do?
โอ้โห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 เฮีย
There are limits. There has to be.
There's something inside of me that wants to hunt and consume blood.
โว้
Michael.
When you're a stranger, faces
Can you control it? I don't know.
คล้ายๆวีนอมเลยควบคุมตัวเองไม่ได้
Half the city wants to kill you.
We haven't had anything this good since that thing in San Francisco.
The other half wants to control you.
<laughs> มีการแบบว่า ทิ้งรอยพับเหมือนค้างคาวแบบแบ
Hey, uh, Doctor Mike,
ทแมนเลยนะ
you and I should stay in touch.
โอ้เฮ้ย วอชเชอร์ก็มาฮะ วอชเชอร์ตัวร้าย
I'd do anything to save a life.
ส ไปเดอร์แมนอ่ะ
But I don't know what I'm capable of.
อาจจะเป็นการเริ่มต้นรวมหนังวายร้ายก็ได้นะฮะ พวก Sinister Six อ่ะ
Are you here to heal the world
โอ
or to destroy it?
้ โอ้โหโอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวแต่โคตรน่าดูเลยนะฮะ
Who the hell are you, man?
I am Venom.
I'm just kidding. It's Doctor Michael Morbius at your service.
<laughs> มี mention ถึงเวนอมด้วย โอ้โห คือดูทรงแล้วเนี่ย ฝั่งโซนี่นะครับ ซึ่งไม่ใช่แบบเป็นฝั่งเดียวกับมาเวลเนาะ คือเขาก็ต้องการสร้างจักรวาล ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย ตัวละครอย่างสไปเดอร์แมนก็จะเป็นการสร้างร่วมกันระหว่างจักรวาลมาเวลและจักรวาลโซนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีความแบบว่าเขาก็จะเริ่ม lead ไปละไปทางโซนี่แล้ว พอมันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย ซึ่งจะติดสัญญากับทางมาเวลปั๊บเนี่ย ก็ จะเป็นของโซนี่ที่สามารถทำอะไรก็ได้เพราะว่าเขาซื้อไปแล้วนะฮะ เออ <laughs> น่าสนใจมากเลยนะครับ ยังมีอีกหลายตัวเลยที่แบบยังไม่ได้เอามาเล่นนะฮะ ไม่รู้ว่าโซนี่มี character อยู่เยอะแค่ไหนที่สามารถที่จะเล่นได้ เพราะว่าตัวไหนที่แบบว่าไม่ได้ใช้นานๆเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่ที่ฝั่ง Marvel นะครับ ซึ่งตอนนี้ Marvel เขามี เอ็ม ซี ยู Universe อยู่แล้ว ฉะนั้นเขาก็อยากจะสร้างหนังของเขาเองใช่ไหมฮะ ก็แต่ว่าเขาก็จำเป็นต้องให้โซนี่มาช่วย เพราะว่าโซนี่เขาถือสิทธิ์สไปเดอร์แมนอยู่นะฮะ แต่เพียงแต่ว่าโซนี่สร้างสไปเดอร์แมนเองก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ ก็คือทำรายได้ไม่เข้าเป้าอย่างที่เขาต้องการ ก็เลยคราวนี้อ่าน้องทอมฮอลแลนด์เลยโชคดีเลยได้เป็นการสร้างร่วมมือกันระหว่างฝั่ง โซนี่แล้วผสมผสานกับ Marvel ทำให้สไปเดอร์แมนได้สามารถเข้ามาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู อย่างที่เราเห็นกันใน Avenger ได้ใช่ไหมครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยโซนี่เริ่มจะเปิดทางเข้าไปที่จักรวาลตัวเองเนี่ย ก็ต้องมารอดูกันว่าพอเป็นสไปเดอร์แมนภาคสามเนี่ย ที่จะมีแบบอาจจะมีตัวเก่าๆมาด้วยนะฮะ รวมสไปเดอร์แมนจากทุกภาคมารวมกันเพราะว่าเป็น multiverse ใช่ไหม แล้วทีนี้มารวมกับหนังวายร้ายที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้อย่างปีหน้าอย่าง Morbius หรือว่าวีนอมภาคใหม่ที่เพิ่งเข้าฉายเนี่ย ก็จะต้องรอดูก็ว่า movement ของจักรวาลที่โซนี่จะสร้างขึ้นจักรวาลตัวร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ รวมดาวร้ายจะเป็นยังไงนะครับ เออ ถือว่าเป็น movement ที่น่าสนใจมากของฝั่งฮีโร่นะฮะ โอเคครับผม ใครที่ดูแล้วเป็นยังไงชอบเหมือนผมหรือเปล่า ก็มาลองพูดคุยเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับ Jared Leto อยู่แล้วตั้งแต่วงวงดนตรีของเขานะฮะ เขาเป็นนักร้องด้วยนะ เออเอ่อ thirty Seconds to Mars นะครับ เออ ผมเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ แบบว่า โอ้โห ขาล็อกนี่คือจัดเต็มมากเลยนะฮะ แต่ไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ ก็ไปรอติดตามชมบทบาทของ Morbius ที่รับบทโดย Jared Leto ได้ในเรื่องนี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ